สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ นำคณะลูกศิษย์นะครับจิตอาสา มา ให้บริการนะครับตัดผมฟรี ที่วัดหนองใหญ่นะครับ ตรงข้ามตลาดสดมงสกรเขตสายไหมกทมนะครับ เช่นเคยครับทุก วันเสาร์ แปดโมงเช้านะครับ ทีมงานช่างใหญ่นะจิตอาสารวมทั้งลูกศิษย์เก่าศิษย์ใหม่นะ จะมาออกหน่วยนะครับจัดกิจกรรม ลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชนนะครับ เป็นเวลาสามปีแล้วนะครับที่ทีมงานช่างใหญ่นะครับ มาออกหน่วยนะ ครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็น ช่างลูกศิษย์ช่างใหญ่นะ สวัสดีพี่สวัสดีพี่ สวัสดีครับสวัสดีพี่ เอ จนลืมชื่อไปแล้ว ไม่เจอกันนาน นะครับก็ พี่เอหายไปไหนมา
ครับเขาอยู่ต่างจังหวัดนะ
ไปอยู่ในป่ามาเหรอ ไปปลูกอะไรไปปลูก ไปทำพืชสักสวนครัวเหรอ
ก็สวนฮะ
อ๋อดีดี ยังไม่ร้อนเหรอเนี่ย ทำไมหลบไปนู่นนะพี่นู่นน่ะลงดำลมลม
อ๋อเดี๋ยวจะปิวเข้าหาหน่อย
อดทนหน่อยมันก็ไม่เท่าไหร่แดดอ่อนๆก็จะได้ฆ่าเชื้อโรคด้วย นะครับ
มันไม่อ่อนนะแดด
เริ่มเหงื่อเริ่มตกแล้ว นี่ครับช่างเอก็ เหงื่อไหลใครย้อยเต็มเต็มตัวเลย <laughs> นะครับ ก็นึกว่าผมนึกว่ากลับไปเปิดร้านที่บ้านแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
นี้กลับมาทบทวน
กลับมาทบทวนหน่อย นี่ช่างเอก็ เป็นลูกศิษย์เก่าช่างใหญ่นะ ก็ออกหน่วยฝึกฝนกันนานแล้วแหละ เป็นปีเป็นปีแล้วนะครับ อีกสักพักก็จะไปเปิดร้านที่อำเภออู่ทองใช่ไหมพี่
เดิมบางครับ
เอาเดิมบางนางบวช ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นอาจารย์ลิต้านะ อาจารย์ลิต้าท่านจะปวดหลังนะดู เอามือไพล่หลังแล้ว ตัดกี่หัวแล้วเนี่ยปวดหลังเนี่ย
สองหัว
สองหัวแล้วปวดหลังแล้ว นะครับ ก็วันนี้มีลูกศิษย์นะครับมาสายสองคนนะสามคน นะครับ เดี๋ยวจะให้กวาดลานวัดให้หมดเลย แล้วก็ให้นั่งแท็กซี่ตามมาครับพวก นะครับ มาตอนที่เขาจะเลิก นะครับ ก็จะตัดได้น้อยหัวนะครับแล้วก็อากาศก็จะร้อนด้วยนะวันนี้อบอ้าวมากเลย
ค้าเยอะในวันนี้
ลูกค้าเยอะด้วยใช่ไหม <laughs> ดูสถานการณ์แล้ว
อืม
ลูกค้าเต็มร้าน
ค้าเต็มละ ช่างก็ไม่มี
ช่างก็ไม่มี
เราก็รีบ
นะครับ นะครับฝึกไว้ครับพี่ตื่นเช้าลูกค้าเข้าร้านแต่เช้ามันก็จะได้ ได้ตังค์ได้เงินได้ทองเข้าบ้านเลย นะครับวันนี้ตัดผมไหมพี่ เอาสวัสดีครับสวัสดีนายแบบนะครับประจำวัดหนองใหญ่เลย นะครับเป็นทั้งพ่อค้านักธุรกิจนักกีฬาครบ นะครับ ก็ มาตัดผมนะครับรอลูกศิษย์ก่อนลูกศิษย์กำลังนั่งแท็กซี่ตามมา มาดูอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นช่างวิรุณนนทบุรีนะ นี่ก็ไปทำงานแล้ว กลับมาอีกแล้วนะครับ กลับมาตัดผมให้ชาวบ้านอีกนะครับ เพราะว่าเป็นชอบคนเป็นชอบอิสระ ไม่ชอบเป็นลูกน้องใครนะครับ ช่างวิรุณนนทบุรีก็ ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา นะครับก็มาตัดเพื่อฝึกสมองนะมาทบทวนวิชา เนี่ยกับวัดนี่แหละง่ายดี อีกท่านหนึ่งนะครับช่างชวี แจ้งวัฒนะสิบสี่นะครับ เป็นเจ้าของร้านแล้ว นะครับเก่งแล้วนะครับตอนนี้ก็มาตัดผมให้ชาวบ้านมาทำบุญนะ ร้านก็เปิด ตัดรับลูกค้านะ ชื่อร้านปานช้างซาลอนนะครับ แล้วก็ วันเสาร์ก็ ถ้าว่างก็จะมาออกหน่วยร่วมกับอาจารย์ใหญ่นะ ตัดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ เดี๋ยวจะตัดผมมาช่างชวีนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ย่านนะครับหลักสี่โดยเฉพาะซอย แจ้งวัฒนะสิบสี่นะ เขตหลักสี่นะครับกทม นะครับไปใช้บริการได้นะครับไปตัดผมกับช่างชวีได้นะตัดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นนะครับ ชาวบ้านนะครับนางแบบมานั่งให้ช่างชวีตัดนะ นะครับ ช่างชวีก็ตัดผมสวยแล้วนะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ ออกหน่วยกับอาจารย์ใหญ่เป็นปีแล้วนะครับ ขยัน นะครับเชิญอาจารย์ใหญ่และทีมงานคณะอาจารย์ น้องๆพี่ๆนะครับไปกินชาบูที่บ้านก็ไม่มีเวลากันสักที เดี๋ยวจะหานาฬิกาเข้าเรือนนี่ว่าจะได้มีเวลากัน นะครับตอนนี้ก็อากาศอบอ้าวนะ ที่วัดหนองใหญ่ก็จะมีนะครับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อสายลุงนะครับ ประจำวัดนะครับแล้วก็มี นะครับศาลาริมน้ำให้ปล่อยปลาปล่อยนก ปล่อยสัตว์น้ำนะ นะครับแล้วน้ำช่วงนี้ก็น้ำใสหน่อย น้ำเขียวนะ น้ำเขียวหน่อย วันนี้คนท่านจะเยอะนะครับเนื่องจากอะไรมาตัดตั้งแต่เช้าแล้ว นะครับช่างลิต้านะครับก็ได้ตัด สองหัวหัวที่สามเลย พี่วิรุณมาถึงก็โซโล่เลย หัวแรกเลย พี่วิรุณไม่ร้อนเหรอเนี่ย
หลบไปหลบมาครับ
หลบไปหลบมาอยู่นะครับอากาศก็ อบอ้าว นะครับ ก็เป็นการฆ่าเชื้อโรคแล้วกันด้วยแล้วกันจะได้ สบายใจหน่อย ห้องน้ำสะอาดครับที่วัดหนองใหญ่ลานจอดรถสะดวกสบายครับจอดได้เป็นร้อยคันเลย นะครับ อยากจะเรียนตัดผมนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ นะครับ อยากจะมาตัดผมฟรีก็เรียนเชิญครับทุกวันเสาร์
กินกาแฟไหมร้อนมีนะต้มมาแล้วนะ
นะครับแปดโมงเช้า ถึงเที่ยงนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย